ทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ โอ้โหโอ้โห ความเป็นแสงไฟ โอ้โห แต่เราจะเช็ดกล้องนะ มันจะหายไหม ปึ๊บ เหมือนเดิมว่ะ ทุกคนดูหน้าเราดิ ง่วงมาก สิ่งที่เราประหลาดใจและว้าวที่สุดคือนี้เว้ย เดี๋ยวให้ดู โอ้ my god ทุกคนว่าเราเหมือนอะไร <laughs> ความเป็นไฟนี่มัน อ่ะ เราให้ดูรอบๆก็ได้มา ก็มาเพราะว่ามาไอ้นี่เฉยมาปฏิบัติ ธรรม เฉยๆ เออ นั่นแหละทุกคนก็อย่าให้ถ่ายเยอะเลย ทุกคนมันมันมันไม่มีความเป็นแบบว่า ทุกคนทำไมเราแบบว่าอย่างเงี้ย ช่างมันเถอะ ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย